สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับเกมมือถือ The Ragnarok นะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาเปิดให้ทดสอบนะครับ เป็นช่วง Close Beta ใน store ไทยแล้วนะครับ มีภาษาไทยด้วยนะครับ ก็สำหรับ The Ragnarok นะ เป็น MMORPG ที่ในมือถือเนี่ยที่เขาถือว่ามันใกล้เคียงกับเวอร์ชั่นที่เป็นของ PC ที่สุดแล้วนะครับ อ่ะก่อนหน้านี้ผมเคยไปลองในเซิร์ฟไต้หวันมานิดนึง ซึ่งตอนนั้นอ่านไม่ออกนะครับนะก็เล่นแบบดำน้ำไป ตอนนี้มีเซิร์ฟไทยให้ลองแล้วนะครับ เริ่มมาเนี่ยตอนนี้มีอยู่ด้วยกัน 3 เซิร์ฟนะครับ CBT S1 นะครับ S2 แล้วก็ S3 นะครับ ก็สามารถเลือกเซิร์ฟได้นะครับ อ่ะมีดาวน์โหลดเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เสียงเพลงที่คุ้นเคย เสียงเพลง login นั่นเอง <laughs> เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เอาล่ะดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ นี่ หน้าสร้างตัวละคร คุ้นเคยไหมคุ้นเคยสุดๆนะ มาสร้างตัวละครก่อนเลย เลือกตัวผู้ชายหรือตัวผู้หญิงแล้วก็ทรงผมได้นะครับ โอเคเปิดใช้ อ๋อต้องตั้งชื่อก่อนสินะ โอ้เซิร์ฟนี้เต็มฮะ โอ้อย่างนั้นต้องไปเซิร์ฟอื่นน่ะ ต้องหาเซิร์ฟที่ว่างๆนะครับ อ่ะตอนนี้มีเซิร์ฟ2ว่างอยู่นะ อีกทีอีกที แม่ประสบการณ์เซิร์ฟเต็มที่คุ้นเคย <laughs> อ่ะสร้างตัวละครเสร็จแล้วนะครับ สร้างได้4ช่องนะเบื้องต้นนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยจะต้องปลดล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เท่าที่เห็นเนี่ยเริ่มมาก็คือยังไม่มี stat ให้ใส่นะครับ น่าจะต้องไปเก็บเลเวลก่อนในเกมนะครับมันจะไม่เหมือน ของ PC นะ นี่ คนเพียบเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มบังคับทางด้านซ้ายล่างนะครับ เริ่มมานี่เขาก็จะให้เราเรียนรู้วิธีการบังคับนะครับนี่ลองก้าวไปข้างหน้าก้าวไปข้างหลังแล้วก็จะมีพวก NPC ที่แนะนำอยู่นะครับ รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยจะได้มาเริ่มตรงนี้หมดนะครับคือหน้าเมืองปอเตล่านะครับ เรียบร้อยได้ของมานะครับมีของแจกในจดหมายด้วยนะเป็นเพชรนะครับ 300นี่ คือเราสามารถบังคับอิสระนะครับจะไปเดินตีมอนก็ได้นะ นี่แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีพวกของดงของ drop นะครับ เฮ้ยหมวกไข่ เก็บนี่ติดตั้งหมวกไข่ก่อนจะได้ส่งเป็นโนวิทนะครับ แล้วก็ โอ้มีรองเท้าอะไรเต็มเลยเดี๋ยวใครเชิญเข้าตี้แล้วใจเย็นเพื่อน นะหลักๆคือเริ่มมาเนี่ยต้องทำ quest ก่อนนะช่วงต้นนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะมีให้ตีมอนอยู่แล้วนะครับ นะมีระบบภาษาไทยได้เสื้อมาแล้วนะครับ Novice Shirt ต่อไปก็จัดการโปริง5ตัวนะครับ เสียบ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 เก็บของ นะมีระบบ auto ให้นะเกมนี้นะครับ ไม่ต้องไปแอบเปิด bot ใน PC แล้ว <laughs> ติดตั้ง โอเคเรียบร้อยนะครับสำเร็จ ทีนี้ก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นพวกตั้งค่านะครับ เกี่ยวกับการเปิด bot นะครับนี่มันสามารถเลือกแบบใช้ยาใช้อะไรได้นะครับ เสียบเสียบเอ้ยเดี๋ยวโดนโปลิงกระซวกอยู่ โอเคจัดการโปลิงอีก8ตัวนะครับ อ๋ออันนี้เป็นโปลิงนะอ๋อ drop ไม่ใช่โปลิงสีเขียว ลืมแล้วเนี่ยไม่ได้เล่นนาน จัดการ drop นะครับแต่ว่าอันนี้เขาแปลมาว่าเป็นโปลิงกลายพันธุ์ <laughs> เสียงเพลงที่คุ้นเคย เสียงโปลิงตริงตริงตริง เสียงกบเสียงเขียดเหมือนในนี่เลย Training Ground ใช่ไหม ถ้าเล่นในเวอร์ชัน PC นะครับ โอเคเราผ่าน quest แล้ว คนอย่างเยอะเลยนะ รับรองว่าไม่เหงา คนเพียบ โอ้เป็นเรื่องราวโปลิงระบาด ไปทำภารกิจกันต่อนะครับทีนี้ได้เข้าเมืองปอนเตล่าแล้ว โอ้โหเสียงเพลงที่คุ้นเคย นึกถึงบรรยากาศริมน้ำโมร็อก <laughs> นี่ตรงนี้ก็จะมีพวก NPC นะครับคล้ายๆกับเวอร์ชั่นของ PC เลยนะ โอ้มีเสียง buff ด้วย ใคร buff อะไร ขอด้วยครับพี่ AB ครับ AB ฮิวหน่อยครับ ต่อไปเราต้องไปจัดการเจ้าหนอนฟาบรี้นะครับหนอนเขียวฟาบี้ที่ทรงพลัง โอ้มีคนเปลี่ยนอาชีพแล้วอะเปลี่ยนอาชีพแล้วยังมาแย่งโนวิทยิงอีก <laughs> นี่จัดการฟราบี้นะครับ อ๋อเวลามีคนมาช่วยตีเนี่ยมันได้ quest เหมือนกันนะครับ คนเยอะมอนนี่แบบแทบจะเกิดไม่ทันเอ้ยได้การมา จริงๆการต้องตีนี่ไม่ใช่เหรอปูป้า อ๋อเรียบร้อยนะครับ quest ไป โอ้โหมีระบบเปิด warp กลับด้วยนะ warp quest เป็น novice ที่เปิด warp ได้นะครับ ท่านรู้ไหมฟาบี้มีขา12คู่ <laughs> ไม่คาดคิดมาก่อนเลย ใครจะไปว่างนั่งนับขาฟาบี้รู้แต่ว่ามันเป็นหนอนดึบๆ แหมได้ยินเพลงนี้แล้วแบบภาพไม่นี่ขึ้นเลยอะ ไอ้ GTA อะ Here we go again <laughs> อีกแล้วเหรอ โอ้ต่อไปน่าจะเป็น quest สมาคมอุตสาหกรรมเหรอ อันนี้จะต้องลงท่อหรือเปล่าเนี่ย ถ้ามาทางเนี้ยคุ้นๆนะ ไปไล่ตีแมงสาบใช่ไหม โอเคตรงนี้ก็จะเลือกคลาสอาชีพได้นะครับ ก็เหมือนเดิมมี Swordsman Mage นะครับ Archer Acolyte Merchant แล้วก็ Thief นะ ก็อยู่ที่ว่าจะเลือกเป็นคลาสอะไรนะครับ เอาที่ชอบ เลือก Archer ไปก่อน ปกติถ้าเป็น Ragnarok ปกติเนี่ย Archer นี่แบบ ช่วงต้นนี่ peak มาก เล่นง่ายสุดไง นี่พลังใหม่ job quest นะครับ โอ้ดีตรงไอ้ระบบ warp quest นะ ประหยัดเวลาดีนะครับอ๋อถูก warp มาปายอนแล้ว ไป รับการฝึกฝนนะครับ warp ไปแล้ว โอ้โหเดี๋ยวเรายังเป็น novice อยู่เลยต้องมาตีทิปบัคนะครับ อันนี้มัน warp มาตรงไหนเนี่ย ปอนเตล่า field 1นะครับน่าจะข้างบน ปอนเตล่าหรือเปล่า level up นะครับ แต่ว่า monster นี่รู้สึกว่ามันตายง่ายกว่าของเวอร์ชัน PC นะ แล้วเหมือนมันจะไม่ลุมด้วยนะคือถ้าไปเล่นเวอร์ชัน PC นี่โดนไอ้แมงสาบเล็กนี่ลุมแทะตายนี่ท่อไปแล้วเนี่ย ถ้าเลเวลนิดนิดนิดเดียวอย่างเงี้ย <laughs> โอเคสำเร็จนะครับได้รับ Novice Ribbon กับ ของชุดเด้อ โอเคเส้นทางที่2นี่เปิด warp quest เลยนะครับ มาคุยกับครูฝึกเหมือนเดิม นะไม่ต้องไปหาน้ำยงน้ำยาเลยนะ <laughs> ไม่เหมือนของ PC นะต้องไปหาน้ำยงน้ำยาให้วุ่นวายนะครับ โอ้ได้รับธนูนะครับลูกธนูด้วย สำเร็จนะครับ อ่ะตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับ skill นะครับ โอ้ skill ก็คล้ายๆของ PC นะ Arrow Shower Double Staff Value Eye นะครับ แต่จะมีบางอันที่แบบดูแปลกตาไปนิดนึงนะ Charge Arrow มันเป็น skill เสริมไม่ใช่เหรอ Explosive Arrow นี่ก็ไม่ค่อยคุ้น <laughs> นะ ตอนนี้มีแต้ม skill อยู่ 6 นะครับแน่นอน Double Staff มันต้องมาหรือเปล่าอันนี้ โอเค อ่ะตกลงนะครับ กด Double Staff ไปก่อน อ๋อเขาให้อัพถึง 5แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นฐานของ status นะครับ มันจะมี status แนะนำนะครับนี่ บอกอยู่ตลอดนะครับก็จะมี สายเด็ก AGI นะครับเด็ก99 AGI 99นะครับ สร้าง damage มหาศาลแล้วก็ อีกอันนึงเป็นสายเด็ก AGI luck อันนี้น่าจะเป็น เดี๋ยวนะ เขาบอก ASPD สาย luck เนี่ยนะคือ stat เกมนี้มันอาจจะไม่เหมือน PC นะ นะครับเดี๋ยวลองดู โอเคเราเน้นไปทางเด็ก AGI ก่อนละกันนะครับ ส่วนอาชีพอื่นๆนะครับมันก็จะมีแนะนำคลาสของมันอยู่แล้วนะครับ โอเค ไปลุย quest ต่อไป นี่ สาเหตุของการกลายพันธุ์ โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวเลย <laughs> เจอดอบบอกเป็นโปลิงกลายพันธุ์เป็นเรื่องเป็นราว ทิปบักก็กลายพันธุ์ ปะ แหมทีนี้นี่ไง ได้ลงท่อแล้วนะครับ นี่ โอ้อันนี้คือพวกของ drop นะครับสามารถใส่การ์ดได้นะครับนี่ คือเหมือนใน PC เลยอะนะนี่แต่ว่า ผมมองว่าของมันก็หาง่ายกว่าของ PC นะ โอเคเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งได้ผ้าปิดปากมา ไปสำรวจท่อน้ำทิ้ง สำรวจ โอเคเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปต่อ แต่ว่าจริงๆเราสามารถเปิดบอทเพื่อเก็บเลเวลได้นะครับ แต่ช่วงแรกอ่ะแนะนำว่าทำ quest ไปก่อนดีกว่านะครับ แหม่เพลงที่คุ้นเคยจริงๆ ตรงนี้มี sub quest ด้วยใช่ไหม แล้วก็พวกกิจกรรมนะครับ อันนี้จะเป็น main quest นะ sub quest แล้วก็กิจกรรมนะครับ แล้วก็การอัพ stat กดที่หน้าต่างที่เป็นรูปหน้าเราก็ได้นะ ตรงนี้นะครับ stat ที่แนะนำหรือจะกดอัพเองก็ได้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะมีพวกโบนัสนะครับ น่าจะเป็นของ login นะครับ นี่ไง login แล้วก็รางวัลการออนไลน์นะครับ โอ้ มีอะไรด้วยเนี่ย EXP Potion นะครับ อันนี้ถ้าเราออนไลน์ไปเรื่อยๆก็จะได้ของเยอะขึ้น แล้วก็ มีเติมเงินครั้งแรกด้วยนะ 35 บาทนะครับ คล้ายๆระบบเกมมือถือนะ ที่จะได้อุปกรณ์สวมใส่นะครับ อันนี้เพิ่มพลังโจมตีขึ้น แล้วก็เหมือนมีกล่องนี้ด้วยนะ เติมเงินเนี่ย คิดว่า เดี๋ยวพอเวลาเขาเปิดจริงเนี่ยเขาน่าจะชดเชยมานะครับ ข้างล่างนี่มีระบบเตือนด้วยนะว่า monster ที่เป็นบอสนะครับ อันนี้ Golden Tip Bug นะ อยู่ที่ Prontera Cutworth นะครับ โอ้โห แล้วได้ฆ่าใครไปแล้วด้วย <laughs> นะ มีบอกอย่างนี้หมดเลยด้วยนะครับ แล้วก็ระบบการเปิด auto นะครับ นี่สามารถกดตรงนี้ได้นะ มันก็จะ พุ่งไปหา monster ทั้งหมดนะครับ ซึ่งในแบบนี้มันไม่มี มันต้องออกไป <laughs> แบบที่มีมอนนะครับ เดี๋ยวออกไปก่อน ปึ๊บ นี่ มันจะเลือกได้นะว่าจะตีตัวอะไรใน map นะครับ ดีอะเหมือนระบบเปิด bot <laughs> แต่ว่าอันนี้ถูกต้องนะครับ ไม่ผิดกฎ แล้วก็อันนี้จะเป็นตั้งค่านะครับ การใช้ skill นะครับ อัตโนมัติต่างๆนะครับ แล้วก็พวก item นะครับ น้ำยาเติม HP SP นะครับ การเก็บของอัตโนมัตินะครับ เลือกเก็บของสีต่างๆ ได้ อันนี้ก็คือเป็นระบบ แบบมือถือทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น แถบลัดนะครับ นะอ่ะโอเคครับ ก็ สำหรับใครที่อยากลองเล่นเกมนี้นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ใน store ไทยนะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้แล้วกัน หากใครที่ชอบนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าครับผม วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ